อดีตชาติเดินทางผ่านหลายภพ จนประสบภพมนุษย์คือชาติใหม่ สั่งสมธรรมชาตินี้พลีกายใจ ที่สุดไซร้สิ้นสุดหยุดเดินทาง
หัวข้อเรื่อง Arrival and Departure อันนี้สามารถมองเห็นได้ด้วยวิปัสสนาญาณ ความหมายของ Arrival and Departure ที่กระผมจะนำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบเกิดขึ้นมาจากเรื่องของการเดินทางในฐานะของผู้โดยสารที่เป็น Transit เท่านั้นครับ ท่านใดก็ตามที่มาถือปฏิสนธิบนทวีปเอเชียยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวมทั้งแอฟริกา กล่าวได้ว่ามีฐานะทัดเทียมกันหมดคือมาปรากฏเป็น Transit Passenger อยู่บนชมพูทวีปนี้เหมือนกัน แต่ว่าจุดหมายปลายทางทุกท่านจะกลายเป็น Departure Passenger อีกหรือไม่ กระผมต้องขออนุญาตทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอริยสัจสี่ซึ่งการเดินทางมาถือปฏิสนธิบนชมพูทวีปในครั้งนี้ เป็นการเดินทางมาเพื่อหาความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นการวาดภาพรวมให้เห็นจุดเริ่มต้นของทุกขสัจจะด้วยดี กระผมขออนุญาตนำหัวข้อเรื่องจุติจิตมาชี้ว่าส่วนนี้คือเรื่องของ departure ของอดีตชาติซึ่งทุกท่านต่างโยกย้ายมาจากคำว่าปโรคขาด้วยกันทั้งหมด แล้วก็มาปรากฏเกิดขึ้นในสมุทัยสัจจะเรียกว่าเป็นการปฏิสนธิหรือว่า Arrival Passenger ปรากฏอยู่บนชมพูทวีปในวันนี้ ส่วนนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องของอนาคตชาติซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่ากาลติปติ มาถือปฏิสนธิเป็นมนุษย์ทัดเทียมกันจนกระทั่งทุกวันนี้ ทุกท่านจะต้องมีความเข้าใจอย่างดีภายในภวังคจิตหรือว่าเรื่องของ Transit Passenger นั่นก็คือเรื่องของปัจจุบันชาติที่ทุกท่านมีโอกาสมาเป็นมนุษยชาติ เป็นปัจจยุบันหรือว่าเป็นปัจจุบันที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งด้วยกันทุกท่าน ผู้ใดจะสามารถรู้แจ้งอริยสัจสี่ได้นั้นขึ้นอยู่กับการสั่งสมข้อมูลในภวังคจิตของทุกท่านทุกบุคคล จุดหมายปลายทางซึ่งจะส่งผลให้ทุกท่านรู้แจ้งมรรคสัจจะหรือว่าท่านเองจะหาทางเดินทางออกจากชมพูทวีปด้วยการเคลื่อนย้ายภพเคลื่อนย้ายชาติ พ้นจากปัจจุบันชาติเมื่อกายต้องแตก อันนี้ภาษาบาลีจะใช้คำว่าภวิสันติหรือว่าอนาคตในชาติปัจจุบันเป็นต้นไป นี้คือที่หมายของการสิ้นสุดความเป็น Transit Passenger สำหรับความเป็นมนุษย์ในภพนี้ชาตินี้ ทุกท่านจะต้องมีการเคลื่อนย้ายตามความหมายของ Departure Passenger เพราะว่าวิปัสสนาญาณไม่สามารถที่จะสร้างมรรคสัจจะให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้ภายในเฉพาะตน การเดินทางครั้งนี้จึงส่งผลให้ท่านไม่มีความรู้แจ้งในอริยสัจสี่อย่างแท้จริง หน้าที่สี่กิจเริ่มต้นจากปริญเยยกิจปหาตัพกิจสัจฉิกาตัพกิจและภาเวตัพกิจไม่สามารถส่งผลให้ท่านหยุดยั้งการเดินทางได้ประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของจุดเริ่มต้นที่ทุกท่านจะต้องมองเห็นนั่นก็คือจะต้องกำหนดรู้ทุกขสัจจะหรือว่าสร้างสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโปให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา จึงจะสามารถหยุดยั้งการจุติสำหรับภพนี้ชาตินี้ซึ่งจะต้องกลายเป็นอดีตเมื่อท่านหมดสภาพ Transit Passenger กลายเป็น Departure Passenger สำหรับภพนี้ชาตินี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของอนาคตที่จะต้องมาปรากฏให้ท่านมีศีลครบสามข้อแล้วท่านก็จะต้องทำหน้าที่ต่อสำหรับปหาตปกิจ ก็คือไม่ให้ศีลทั้งสามข้อนี้มีสิทธิ์เดินทางออกจากชมพูทวีปหรือว่าโลกใบนี้ไปถือปฏิสนธิได้อีกต่อไป ปัจจุบันที่ภวังค์นี้ทำหน้าที่รักษาภพชาติเข้าไว้คือที่หมายของการสร้างสัมมาวายโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิให้มีได้ครบทั้งคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิจึงจะเรียกได้ว่าทุกท่านมีสิทธิ์ตรัสรู้ชอบภายใต้หัวข้อเรื่องมรรคสัจจะ เป็นแนวทางที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานมาให้ทุกท่านสามารถบรรลุความเป็นพระอรหันต์ได้ทัดเท่าเทียมกันทุกท่านทุกบุคคล ทั้งหมดนี้คือบทของพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่มีมาปรากฏกับบทของจุติปฏิสนธิและก็ภวังค์ ทุกท่านจะต้องมองเห็นภาพของเตวิชโชมาปรากฏว่าบทของบุพเพนิวาสานุสติญาณนั้น ทุกท่านต่างก็เป็น Departure Passenger มาด้วยกันหลายภพหลายชาติ แล้วทุกท่านก็จะต้องมาสร้างปฏิสนธิจิตกลายเป็น Arrival Passenger หรือว่าจุตูปปาตญาณ จนกระทั่งจุดหมายปลายทางในการสร้างภวังคจิตทุกท่านมีสิทธิ์สร้างอาสวัคยญาณให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้กับตัวของท่านเองจึงจะมองเห็นการดับภพดับชาติประสบผลสำเร็จโดยอาศัยอริยมรรคองค์แปดขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ทรงประทานมาให้ทุกท่านหมดสภาพความเป็น Transit Passenger ให้ทุกท่านหมดสภาพความเป็น Departure Passenger เพราะว่าการเดินทางมาถือปฏิสนธิบนชมพูทวีปในครั้งนี้ ทุกท่านได้มีความรู้แจ้งแล้วเป็นอย่างดีภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ การเดินทางมาเป็น Arrival Passenger ในครั้งนี้ ทุกท่านมิได้มีฐานะเป็นโมฆะบุรุษเพราะมีความเข้าใจถูกกับการสร้างวิปัสสนาญาณ เป็นที่หมายปลายทางของการสำเร็จกิจความเป็นมนุษย์ที่ในภพนี้ชาตินี้ขอรับกระผม